ในกรุงสาวัตถี มีตระกูลเศรษฐีอยู่ครอบครัวหนึ่ง ได้ให้กำเนิดบุตรธิดาสองคน บุตรผู้พี่ชื่อใดไม่ปรากฏ ส่วนน้องสาวชื่อใดก็ไม่ปรากฏเช่นกัน แต่ภายหลังจากได้ประสบภัยพิบัติใหญ่หลวงในชีวิต จนเกินจะควบคุมจิตใจและความรู้สึกได้ นางได้กลายเป็นคนสติวิปลาส ชนทั้งหลายจึงได้เรียกนางว่าปฏาจารา ซึ่งมีความหมายว่าคนบ้า ตั้งแต่นั้นมาแม้บวชและบรรลุอรหันต์เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์แล้วก็ยังคงเรียกนางว่าปฏาจาราเช่นเดิม ด้วยความที่บุญเก่าส่งผลให้เธอเกิดในตระกูลเศรษฐี จึงมีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายมีพี่เลี้ยงคนรับใช้ชายหญิงคอยดูแลอย่างดี ในวัยเด็กจึงมีความสุขดุจอยู่บนสวรรค์ ปรารถนาอะไรก็ได้สมใจทุกอย่าง แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปจากเด็กน้อยเริ่มพัฒนาการเข้าสู่วัยสาวความสวยงามเปล่งปลั่ง ก็ยิ่งทอประกายชัดเจนขึ้นทุกวัน ยิ่งเธอเติบโตสวยงามขึ้นมากเท่าใดความกังวลใจของบิดามารดาก็ยิ่งมีมากขึ้นเป็นเงาตามตัว สุดท้ายเธอจำต้องเป็นนกน้อยในกรงทอง เมื่อบิดามารดาสร้างปราสาทให้เธออยู่ พร้อมกับจำกัดขอบเขตไม่ให้ออกไปไหน ผู้คนที่เธอได้พบนอกจากบิดามารดาแล้วก็เป็นคนงานและคนรับใช้ไม่กี่คนเท่านั้น สัญชาตญาณอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิตที่เป็นเหมือนกันทั้งคนและสัตว์ก็คือสัญชาตญาณของการสืบพันธุ์ ในเมื่อเธอก็เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งบนโลกใบนี้แล้วเธอจะหลีกเลี่ยงสัญชาตญาณนี้ได้อย่างไร ในเมื่อเธอไม่มีโอกาสได้พบปะกับชายหนุ่มนอกบ้านเลย ได้พบเพียงคนงานคนรับใช้ไม่กี่คนในบ้านเท่านั้น สุดท้ายเธอก็ได้มอบหัวใจให้กับหนุ่มคนรับใช้ใกล้ชิดคนหนึ่งจนหมดสิ้น จะเป็นด้วยบิดามารดารู้ระแคะระคายเรื่องเธอกับหนุ่มรับใช้มีใจให้กันหรือเป็นเพราะประเพณีนิยมให้ลูกสาวแต่งงานเมื่อมีอายุสิบหกปีก็ไม่อาจทราบได้ บิดามารดาได้จัดแจงสรรหาชายหนุ่มที่มีวรรณะเสมอกันฐานะเสมอกันสำหรับเป็นคู่ครองให้กับเธอ ซึ่งประเพณีแต่งงานแบบคลุมถุงชน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกพิสดารหรือเป็นการทารุณกรรมอะไร กลับนิยมว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำ เพราะถ้าให้ลูกเลือกเองลูกก็จะเลือกตามอารมณ์หรือตามอำเภอใจ แต่ถ้าพ่อแม่เลือกให้ก็จะเป็นการเลือกด้วยเหตุผล ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าอะไรก็ตามที่ทำด้วยเหตุผลย่อมดีกว่าทำด้วยอารมณ์เสมอ ปัจจุบันประเพณีแต่งงานแบบคลุมถุงชนก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ในอินเดียไม่เคยเสื่อมคลายตามยุคสมัย แม้ปัจจุบันโลกจะให้ความสำคัญเรื่องสิทธิเสรีภาพมาก ที่ทุกชีวิตควรมีสิทธิ์เลือกด้วยตนเอง ครั้นมารดาบิดายกเธอให้แก่ชายหนุ่มคนหนึ่ง ในสกุลที่มีชาติเสมอกันแล้ว ได้กำหนดวันวิวาเพื่อเริ่มต้นชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน เมื่อวันวิวาใกล้เข้ามา บิดามารดาได้บอกให้เธอเตรียมตัวเตรียมใจเข้าพิธีวิวา เธอทั้งตกใจและเสียใจระคนกัน ถ้าเธอยังไม่มีคนรัก นี่อาจถือเป็นข่าวดีด้วยซ้ำ แต่เพราะเธอมีคนรักแล้ว นี่จึงเป็นข่าวร้ายในชีวิตที่ยากจะทำใจรับได้ การรักคนหนึ่ง แต่ต้องไปใช้ชีวิตคู่อยู่กับอีกคนหนึ่ง จะต่างอะไรกับการพรากร่างกายกับจิตวิญญาณออกจากกัน แล้วเธอจะทนรับกับสภาพแบบนั้นได้อย่างไร เมื่อมีโอกาส เธอจึงบอกหนุ่มคนรับใช้ ผู้เป็นเจ้าของหัวใจเธอว่า ตอนนี้บิดามารดาได้ยกฉันให้แก่สกุลโน้นแล้ว ในการที่ฉันไปสู่สกุลผัว แม้คุณจะถือของขวัญล้ำค่ามาเพื่อฉัน แต่ก็จะไม่ได้พบกับฉันอีกแล้ว ก่อนที่วันนั้นจะมาถึง ถ้าคุณรักฉันจริง คุณต้องพาฉันหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ถ้าชักช้าอาจไม่ทันการ หนีไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีคุณอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะลำบากสักแค่ไหน ฉันก็จะอดทน แต่สิ่งที่ฉันไม่อาจทนได้ ถ้าคนที่อยู่ข้างกายฉันเป็นคนอื่น เพียงชั่วครู่ แผนหนีพ่อแม่เพื่อไปอยู่ครองรักกัน ก็ถูกกำหนดขึ้นอย่างคร่าวๆ ทั้งวันเวลาและสถานที่ แม้พ่อแม่จะไม่เข้าข้างความรักของเธอ แต่กามเทพก็เข้าข้างเธอเต็มที่ ในเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น แผนการทุกอย่างที่วางไว้ได้สำเร็จลงโดยไร้อุปสรรคขัดขวาง เมื่อทั้งคู่เดินทางรอนแรมไปไกล จนวางใจได้ว่ามารดาบิดาไม่มีทางตามหาเจอแล้ว จึงลงหลักปักฐานในหมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่ง ประกอบอาชีพทำไร่ไถนาและเก็บของป่ามาขายเพื่อยังชีพ ตั้งแต่เกิดมาชีวิตไม่เคยลำบากแบบนี้มาก่อน ตอนอยู่กับมารดาบิดา อยากได้อะไรมีคนจัดการให้ทุกอย่าง แต่มาบัดนี้การงานทุกอย่างเธอต้องทำเอง ถ้าเกิดมาในครอบครัวยากจนแต่กำเนิด ความลำบากที่เธอได้รับคงเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิต แต่นี่ชีวิตเธอไม่ได้เป็นเช่นนั้น เธอเกิดในตระกูลเศรษฐีมีทรัพย์มาก ความลำบากสักนิดก็ไม่เคยเจอ เมื่อเทียบกับชีวิตของยาจกแล้ว เธอจะต่างอะไรจากดอกฟ้า เพราะความรักเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ที่ทำให้เธอยอมทอดทิ้งความสุขในปราสาท ในการนี้มีเพียงความรักอย่างเดียวเท่านั้น ที่เป็นเหมือนน้ำอมฤตหล่อเลี้ยงดวงใจ ให้เธอสามารถทนทานกับความลำบากในชีวิตได้ ยิ่งชีวิตทุกข์ยากลำบากเท่าไหร่ ความคิดถึงพ่อแม่ก็ยิ่งมีมากเท่านั้น ในบางครั้งเมื่อเธอบอกเล่าความรู้สึกให้สามีฟัง สามีทำได้เพียงให้กำลังใจและให้อดทนเท่านั้น ต่อมาเธอได้ตั้งครรภ์อ่อนๆ ใจก็ยิ่งนึกถึงบิดามารดามากขึ้น เมื่อเธอมีครรภ์แก่ใกล้คลอด เธอก็ไม่อาจทนทานต่อความคิดถึงบิดามารดาได้ จึงอ้อนวอนสามีให้ช่วยพาเธอกลับไปบ้าน แต่สามีคัดค้านแบบหัวชนฝา เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าการพาเธอหนีมาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนั้น เป็นความผิดใหญ่หลวงนัก ท่านเศรษฐีไม่มีทางให้อภัยตนแน่นอน ไม่ว่าเธอจะอ้อนวอนแล้วอ้อนวอนเล่าอย่างไร เขาก็ปฏิเสธท่าเดียวด้วยเหตุผลเดิมๆ เมื่อจนปัญญาจะโน้มน้าวสามี ให้พาเธอกลับบ้านได้แล้ว วันหนึ่ง เมื่อสามีออกไปหาของป่า จึงบอกคนคุ้นเคยว่า ถ้าสามีกลับมาไม่เจอเธอแล้วถามหา ฝากบอกเขาด้วยว่า ฉันเดินทางกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้านเดิม ฝ่ายสามีนั้นเมื่อกลับถึงบ้านไม่เห็นภรรยาเหมือนทุกวัน จึงไปถามคนคุ้นเคยที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง เมื่อทราบเรื่องแล้วก็ไม่รอช้า รีบติดตามไปโดยเร็ว ด้วยความที่เธอตั้งครรภ์แก่มากแล้ว การเดินทางจึงค่อนข้างล่าช้า เพียงไม่นานก็เดินตามทัน สิ่งแรกที่เขาทำคืออ้อนวอนให้เธอกลับบ้าน แม้จะอ้อนวอนสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล แต่ขณะนั้นเอง เธอก็รู้สึกได้ว่าท้องไส้เริ่มปั่นป่วน เหมือนกำลังจะคลอดทารก จึงเข้าไปนอนพักระหว่างพุ่มไม้ เมื่อปวดท้องหนักเข้า เธอทำได้เพียงนอนกลิ้งเกลือกอยู่บนพื้นดิน ด้วยความทุกข์ทรมานอยู่นาน กว่าจะคลอดทารกได้ เพราะร่างกายอ่อนแอจากการคลอดลูก และเพราะความสงสารลูกน้อยจะลำบากในระหว่างการเดินทางมาด้วย และเพราะคิดว่าที่อยากจะไปคลอดที่บ้าน เพื่อจะได้มีคนคอยดูแลตอนคลอด แต่ตอนนี้เธอคลอดด้วยความปลอดภัยแล้ว จึงยอมกลับบ้านตามคำอ้อนวอนของสามี ต่อมานางก็ได้ตั้งครรภ์อีก เมื่อท้องเริ่มโต นางจึงอ้อนวอนสามีด้วยเหตุผลเดิมแบบครั้งก่อน คำตอบที่ได้จากสามีก็เหมือนเดิม เมื่อสามียืนยันจะไม่พาไปแน่นอน นางจึงอุ้มบุตรด้วยสะเอว ออกเดินทางไปกับลูกเพียงสองคน เมื่อสามีรู้ว่าเธอเดินทางกลับไปบ้านเกิด ก็รีบเดินทางตามไปจนทัน แล้วอ้อนวอนยกเหตุผลนานาให้เธอกลับ แต่เธอก็ยืนยันอย่างหนักแน่นตามเดิมว่าจะต้องกลับไปบ้านเกิดให้ได้ ถึงแม้สามีจะไม่ไปด้วยก็ตาม ฝ่ายสามีนั้นรักภรรยาก็รัก กลัวเศรษฐีจะลงโทษถึงตายก็กลัว แต่เมื่อภรรยายืนยันอย่างหนักแน่นเช่นนั้น เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเดินไปพร้อมกับภรรยาและลูกน้อย แม้มืดค่ำแล้วทั้งสามชีวิตก็มิได้หยุดพัก ยังคงเดินทางต่อด้วยความเร่งรีบ เมฆใหญ่ดำทะมึนได้ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วเพียงไม่นานฝนได้เทลงมาอย่างหนักดุจฟ้ารั่ว สายฟ้าฟาดดังกัมปนาทอยู่โดยรอบ ดุจแค้นเคืองกันมานานนับพันปี แล้วประวัติศาสตร์ชีวิตของนางก็ซ้ำรอยเดิมอีก ในขณะนั้น ในท้องของเธอเริ่มปั่นป่วนแล้วจึงบอกสามีให้ช่วยหาสถานที่หลบฝนให้เพื่อเตรียมคลอดบุตร สามีได้สำรวจบริเวณนั้นโดยอาศัยแสงสว่างจากฟ้าแลบทั่วแล้ว เห็นพุ่มไม้ใบหนาบนจอมปลวกแห่งหนึ่ง เหมาะกว่าที่อื่นๆในบริเวณนั้น ขณะเริ่มตัดกิ่งไม้เพื่อทำที่มุงบัง ลำดับนั้นอสรพิษตัวใหญ่โกรธเกรี้ยวผู้มาบุกรุกยิ่งนัก ได้เลื้อยออกจากรูจอมปลวกกัดเขาในขณะกำลังตัดกิ่งไม้ทันที สรีระของเขามีสีเขียว ดังถูกเปลวไฟในภายในไหม้อยู่ล้มลงขาดใจตายในที่นั้นเอง ฝ่ายภรรยาเสวยทุกข์อย่างมหันต์ ไหนจะเพราะปวดท้องใกล้คลอด ไหนจะหนาวเย็นเพราะลมฝน สายตาพยายามมองหาการกลับมาของสามี จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้เห็นเขาเลย สุดท้ายนางจึงคลอดบุตรท่ามกลางสายฝนพรำ โดยปราศจากสามีอยู่เคียงข้าง ทารกทั้งสองทนความหนาวเย็นของลมฝนไม่ได้ก็ร้องไห้ลั่น เพื่อป้องกันมิให้เม็ดฝนโดนลูกน้อยทั้งสอง นางได้เอาลูกน้อยทั้งสองให้นอนที่ระหว่างอุทร ยืนเท้าแผ่นดินด้วยเข่าและมือทั้งสอง ให้ราตรีล่วงไปแล้ว สรีระทั้งสิ้น ได้เป็นดั่งใบไม้สีเหลืองเหมือนไม่มีโลหิต เมื่อรุ่งอรุณ นางอุ้มบุตรคนเล็กด้วยสะเอว มือหนึ่งจูงบุตรผู้พี่ออกตามหาสามี ตามทางที่สามีไป เห็นสามีนอนตายบนจอมปลวกมีสีเขียวตัวแข็งนางร้องไห้รำพันโทษตัวเองว่าที่สามีต้องมาตายเพราะตัวเองเป็นสาเหตุ แม้จะโศกเศร้าในการตายของสามีสักเพียงใดก็ต้องตัดใจออกเดินทางต่อ เพื่อความอยู่รอดของสองชีวิตน้อยๆที่เพิ่งลืมตาดูโลก เมื่อเดินทางมาถึงแม่น้ำอจิรวดี เพราะฝนตกหนักตลอดคืนน้ำในแม่น้ำจึงขึ้นสูงกว่าปกติ แต่ก็ยังพอเดินข้ามได้ ถ้าสามีมาด้วย การเดินทางข้ามแม่น้ำในครั้งนี้จะไม่มีปัญหาเลย สามีอุ้มลูกคนโตเธออุ้มลูกคนเล็ก แต่ในเมื่อเธอตัวคนเดียวจะอุ้มลูกข้ามแม่น้ำพร้อมกันทั้งสองคนก็ไม่สามารถทำได้เพราะร่างกายไม่แข็งแรงพอ จึงให้บุตรคนโตรอที่ฝั่งก่อน แล้วนางก็อุ้มบุตรคนเล็กไปฝั่งโน้น เมื่อข้ามฝั่งไปได้แล้ววางลูกให้นอนแล้วนางก็ลุยน้ำกลับไปเพื่อรับบุตรคนโต เดินไปพลางเหลียวกลับมองลูกน้อยไปพลาง เมื่อเดินถึงกลางแม่น้ำนกตัวใหญ่ตัวหนึ่งเห็นเด็กคนนั้นจึงโฉบลงมาจากอากาศจะจับเอาทารกน้อยไป นางเห็นดังนั้น จึงทั้งร้องตะโกนและโบกมือไล่แต่นกใหญ่ก็ไม่ได้สนใจการกระทำของนางนอกจากทารกน้อยที่นอนแบเบาะอยู่เท่านั้น บุตรผู้ยืนอยู่ที่ฝั่งนี้เห็นมารดายกมือทั้งสองขึ้นร้องเสียงดังที่ท่ามกลางแม่น้ำเข้าใจผิดคิดว่าแม่ร้องเรียกให้เดินไปหาจึงกระโดดลงไปในแม่น้ำโดยเร็ว นกใหญ่โฉบเอาบุตรคนเล็กของนางไป บุตรคนโตถูกน้ำพัดไปด้วยประการฉะนี้ สามีที่แสนรัก ที่คิดหวังจะฝากชีวิตด้วยก็ต้องตายเพราะถูกงูพิษกัด บุตรคนโตที่เป็นความหวังของชีวิตในอนาคตก็ตายเพราะถูกสายน้ำพัดพาไป ลูกคนเล็กที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้เพียงวันเดียวก็ถูกนกใหญ่โฉบไปเป็นอาหาร ความหวังและที่พึ่งของนางพิน พังแทบหมดสิ้น เหลือเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือมารดาและบิดา ที่เคยรักนางดังดวงใจแม้นางจะชั่วช้าเลวทรามอย่างไร แต่ก็เชื่อว่ามารดาบิดาคงให้อภัยในความผิด ในท่ามกลางความมืดมนของชีวิต มีเพียงมารดาบิดาเท่านั้น ที่เป็นเหมือนแสงสว่างและความหวัง ทางกายก็เหนื่อยล้าอ่อนเพลียทางใจก็ห่อเหี่ยวเพราะสูญเสียคนที่รัก นางเดินไปร้องไห้ไปตลอดทาง ระหว่างทางได้เจอชายคนหนึ่งเดินสวนทางมา จึงสอบถามว่าท่านเดินทางมาจากไหน ชายคนนั้นก็ตอบว่ามาจากกรุงสาวัตถี นางจึงสอบถามข่าวคราวของมารดาบิดา ชายคนนั้นก็บ่ายเบี่ยงที่จะตอบ เพราะไม่อยากนึกถึงเหตุการณ์อันน่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนั้นเมื่อคืน แต่เมื่อนางรบเร้าอ้อนวอนขอให้บอก ด้วยสภาพอันน่าสงสารของนาง เขาก็ไม่อาจใจดำปฏิเสธความประสงค์ของนางเป็นครั้งที่สอง จึงบอกความจริงกับนางว่า เมื่อคืนฝนตกหนักลมแรงมาก บ้านของครอบครัวที่ท่านถามถึงได้พังถล่มมาทับคนในบ้านเสียชีวิตทั้งสามคนพ่อแม่ลูก คนทั้งสามนั้นถูกเผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน ไฟยังไม่ดับควันก็ยังปรากฏอยู่ หลังจากสูญเสียสามีและบุตรสองคนพร้อมกัน ความหวังของชีวิต อันเป็นเสมือนโลกทั้งใบที่เหลือ คือมารดาบิดาเท่านั้น สิ้นคำพูดของชายคนนั้นสติของนาง ก็สิ้นสูญดุจเปลวเทียนถูกลมพัด ในโลกนี้จะมีใครที่เข้มแข็งสามารถต้านทานรับมือกับความสูญเสียสิ่งที่เป็นเสมือนดวงใจหลายอย่างได้ในคราวเดียวโดยไม่สูญเสียสติสัมปชัญญะเล่า นางได้กลายเป็นคนวิกลจริตเสียแล้ว มิได้สนใจผมเผ้าและอาภรณ์คลุมกายอีกแล้ว ตั้งแต่นั้นมาผู้คนก็จะเรียกนางว่าปฏาจารา หญิงบ้าแห่งกรุงสาวัตถีที่คนทั้งเมืองพากันรังเกียจ แม้นางจะเป็นหญิงบ้า แต่เป็นหญิงบ้าผู้มีบารมีอันสั่งสมมาดีแล้ว ด้วยเหตุนี้ชีวิตและความเป็นไปของนาง จึงอยู่ในข่ายพระญาณของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงดำริว่า เว้นเราเสีย ไม่มีใครในโลกที่จะสามารถเป็นที่พึ่งให้กับนางได้ จึงทรงทำพุทธานุภาพดลใจให้นางบ่ายหน้ามาสู่สถานที่ที่ประทับแสดงธรรมอยู่ในท่ามกลางบริษัทสี่ ในพระเชตวันมหาวิหาร เมื่อนางเดินใกล้เข้ามาหลายคนพยายามกีดกันไม่ให้นางเข้ามาเพราะเป็นการไม่สมควรเลยที่จะปล่อยให้คนบ้าเสื้อผ้าไม่นุ่งเข้ามาในบริเวณที่พระพุทธองค์กำลังแสดงธรรม พระศาสดาจึงตรัสบอกคนเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลายอย่าได้ห้ามเธอเลยให้เธอเข้ามาเถิด เมื่อนางเข้ามาใกล้ในระยะเหมาะสมจึงตรัสว่า จงกลับได้สติเถิดน้องหญิง ด้วยพุทธานุภาพนางกลับได้สติในขณะนั้นเอง ในเวลาที่ได้สติแล้ว พอนางรู้ตัวว่าเปลือยเปล่า ความละอายตามประสาหญิงก็เกิดขึ้นในทันใด นางจึงนั่งคุกเข่าเพื่อปิดบังอวัยวะอันก่อให้เกิดความละอาย เพื่อช่วยบรรเทาความอับอายของนาง ชายผู้มีน้ำใจคนหนึ่งจึงโยนผ้าห่มไปให้นาง ครั้นนางนุ่งผ้านั้นแล้วเข้าไปเฝ้าพระศาสดาถวายบังคมแทบพระบาททั้งสองแล้วทูลว่า ขอพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งแก่ฉันด้วยเถิด เพราะว่าเหยี่ยวเฉี่ยวบุตรคนหนึ่งของฉันไป คนหนึ่งถูกน้ำพัดไป สามีตายที่ทางเปลี่ยว มารดาบิดาและพี่ชายถูกเรือนทับตาย เขาเผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน พระศาสดาทรงสดับคำของนางจึงตรัสว่า อย่าคิดมากเลยปฏาจารา เธอมาสู่สำนักของผู้สามารถจะเป็นที่พึ่งพำนักอาศัยของเธอได้แล้ว เหมือนอย่างว่า บัดนี้บุตรคนหนึ่งของเธอถูกเหยี่ยวเฉี่ยวไป คนหนึ่งถูกน้ำพัดไป สามีตายแล้วที่ทางเปลี่ยว มารดาบิดาและพี่ชายถูกเรือนทับฉันใด น้ำตาที่ไหลออกของเธอผู้ร้องไห้อยู่ในสงสารนี้ในเวลาที่ปิยชนมีบุตรเป็นต้นตาย ยังมากกว่าน้ำแห่งมหาสมุทรทั้งสี่ก็ฉันนั้นเหมือนกัน สิ้นคำตรัสของพระศาสดา ความทุกข์ที่เคยท่วมทับใจของนางก็เบาบางลงดุจก้อนเมฆถูกกระแสลมพัด ลำดับนั้นพระศาสดาทรงทราบที่ความโศกของนางบรรเทาลงแล้ว ทรงเตือนอีกแล้วตรัสว่าปฏาจารา ขึ้นชื่อว่าปิยชนมีบุตรเป็นต้น ไม่อาจเพื่อเป็นที่ต้านทานเป็นที่พึ่งหรือเป็นที่ป้องกันของผู้ไปสู่ปรโลกได้ เพราะฉะนั้นบุตรเป็นต้นเหล่านั้นถึงมีอยู่ ก็ชื่อว่าย่อมไม่มีทีเดียว ส่วนบัณฑิตชำระศีลแล้วควรชำระทางที่ยังสัตว์ให้ถึงนิพพานของตนเท่านั้น ในการจบเทศนานางปฏาจาราเผากิเลสมีประมาณเท่าฝุ่นในแผ่นดินใหญ่แล้ว ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ชนแม้เหล่าอื่นเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล หลังจากนางได้อุปสมบทแล้ววันหนึ่ง นางกำลังเอาหม้อตักน้ำล้างเท้าเทน้ำลง น้ำนั้นไหลไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ขาด ครั้งที่สอง น้ำที่นางเทลง ได้ไหลไปไกลกว่านั้น ครั้งที่สามน้ำที่เทลงได้ไหลไปไกลแม้กว่านั้น ด้วยประการฉะนี้ นางถือเอาน้ำนั้นนั่นแลเป็นอารมณ์ กำหนดอวัยวะทั้งสามแล้วคิดว่าสัตว์เหล่านี้ตายเสียในปฐมวัยก็มี เหมือนน้ำที่เราเทลงครั้งแรก ตายเสียในมัชฌิมวัยก็มี เหมือนน้ำที่เราเทลงครั้งที่สองไหลไปไกลกว่านั้น ตายเสียในปัจฉิมวัยก็มี เหมือนน้ำที่เราเทลงครั้งที่สามไหลไปไกลแม้กว่านั้น พระศาสดาประทับ ในพระคันธกุฎี ทรงแผ่รัศมีไปเป็นดังประทีปยืนตรัสอยู่เฉพาะหน้าของนาง ตรัสว่าปฏาจาราข้อนั้นอย่างนั้นด้วยว่าความเป็นอยู่วันเดียวก็ดีขณะเดียวก็ดีของผู้เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งปัญจขันธ์เหล่านั้น ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่หนึ่งร้อยปีของผู้ไม่เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งปัญจขันธ์ ในการจบเทศนานางปฏาจาราบรรลุ